เปิดเพลง
เปิดมาก่อนครับ
อันนี้
เปิดอะไร
มิกต่อเรียบร้อยหมด
ต่อมาแล้วครับ
ครับ
ก็เลย
แล้วนี่
เปิดเพลงปุ๊บมันจะอยู่ตรงนี้9 ถึง 16
9ถึง 16ครับ
คลิกตัวนี้ เนี่ยไฟมันมาแล้ว
ครับผม
เนี่ยแสดงว่ามันดังแล้ว
ครับ
เปิดขึ้น ผมมิวอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับ
ผมมิวอยู่มันจะตุ้ม อันนี้ผมต้องมิวพวกดนตรีไว้เดี๋ยวมันจะตุ้ม
ครับ
เพราะตอนนี้ก็ถอดออกหมดแล้ว โอเค ทีนี้เปิดเพลงไว้เลยทีนี้ปุ๊บ จะปล่อย PA ออก แล้วก็มาที่ Channel
Channel
ที่ 13 14เราเสียบเพลงไว้อยู่
ครับ
ดังแล้ว
เหนื่อยไหม เป็นคำสั้นๆแต่จริงใจมากจะบอกให้
เปิดเพลงเนี่ย
มันก็จะดังแล้วมันแค่นี้แหละครับ
โอเคอันนี้คือดังทั้งเบสทั้งกลางเลย
ดังเป็นเพลงเลยใช่ครับ
ไม่หมายถึงว่าดังทั้ง
ข้างล่างข้างบนเลย
ล่างข้างบนเลยอ๋อ
ใช่ครับเปลี่ยนชื่อให้มัน ก็คือเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้เป็นเพลงใช่ไหมเราเปิดเพลง
ครับ
เปลี่ยนชื่อ 34เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนสีก็ได้ เปลี่ยนชื่อ ไม่เปลี่ยนชื่อให้ผมละอ่ะเปิดเพลงขึ้นก็ดังแล้ว แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปิด
ครับ
PA เนี่ย
อ๋อครับผม
แล้วมันจะดังไงครับ เห็นไหม
ครับ
ทีเนี้ยถ้าเรา เสียบผิดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราปิด PA แต่ไปซับ PA ไปดังเงี้ยมันผิดแล้วนี่แสดงว่าต่อถูกแล้วทีเนี้ยเดียวปุ๊บเนี่ย มันจะหลุด ใช่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้น่าจะจบแล้วเปิดเพลงเฉยๆ
โอเค โอเคโอ้ยสุดยอด
ใช่แต่ถ้ามีดนตรีมาเล่นก็เสียบรูนี้เข้าไปเลย นี่คือไมค์ผมชื่อไพนี่ชื่อฟางนี่ชื่อโฟนน้องโฟน
อ๋อ ครับ
นี่ก็กีตาร์หนึ่งกีตาร์สองแล้วก็นี่ดัมคือกอง
อ๋อคือถ้าคนรู้เขาก็มองออกเลย
เสียบเลยเนี่ยมันก็บอกชื่ออยู่
ครับ
ใช่ครับประมาณนี้ เนี่ยดังแล้วประมาณนี้ครับ
ครับ
ใช่โอเคพี่เดชประมาณนี้เลย
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับพี่เดชครับผม